มีใครลัคนาราศีมิถุนบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะ ลัคนาราศีมิถุนนะคะ โชคดีของชาวมิถุนในช่วงนี้ นะครับที่เรียกว่าข่าวดีเนี่ยช่วงดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไร ชาวลัคนาราศีมิถุน นะฮะนะเอาพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย ดาวย้ายเยอะๆช่วงนี้ข่าวดีเรื่องอะไรที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องของความรัก แล้วก็เน้นย้ำว่าความรักใหม่ๆนะสำหรับคนโสดนะ เออความรักใหม่ๆสำหรับคนโสด นะฮะเพศตรงข้าม นะคะความรักใหม่ๆสำหรับคนโสดเพศตรงข้าม นะจะมีเข้ามามารู้จักมาเจอเจอมาปิ๊งกัน นะเออนะฮะ อืม ไม่อยากได้ความรักอยากได้เงินเรื่องมึงอืม นะฮะ นะฮะนะชาวลัคนาราศีมิถุน นะเออ ความรักใหม่ๆที่จะมีเข้ามา ความสัมพันธ์ นะฮะ เนี่ยเขาบอกจะเจอคู่เจออะไรไม่อยากได้ความรักอยากได้เงิน ต้องเสนอบอกตลอดเวลาหรอกอืมบางคนเขาอยากจะมีผัวทำไมล่ะเขาคันเป็นเหมือนกันนะเว้ย เออ ก็เธอยังไม่รวยบางคนเขามีตังค์แล้วเขาอยากมีผัว อืม เข้าใจไหม มิถุนสามีติดการพนันหนักหน่วงมากค่ะอาจารย์สงสัยต้องมีสามีใหม่มิถุนชัวร์เปล่าไปเช็คลัคนาดูดีๆนะก่อนจะเม้นเนี่ย เออนะฮะ นะไปดูให้ดีเถอะ เออ นะฮะโสดมาสามสิบปีแล้วคงไม่มี โอ้ยสามสิบปีเขาไม่เรียกโสดแล้วครับเขาเรียกไม่มีใครเอาอืม อย่าไปเรียกโสดเลยเสียสถาบันคนโสดเขาสามสิบกว่าปีเขาไม่ได้เรียกโสดแล้ว เออ เขาเรียกว่าไม่มีใครเอา นะไม่รู้หน้าตามีปัญหาเปล่าหรือบุคลิกมาให้โทษหรือเปล่าไม่มีใครเอาน่ะอืมอย่าไปเรียกโสดเลย นะสามสิบกว่าปีเขาไม่ใช่เรียกเรียกคำว่าโสดหรอกค่ะเออเขาเรียกว่าไม่มีใครเอา อืม อาจจะสวยเกินไงแล้วไม่มีใครเอาอย่างเงี้ย ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> โอ้ยกูขำ <laughs> เอา นะมิถุนนะจะโชคดีอย่างนี้แหละอืม คุณทิพย์บอกว่าทางนี้ก็เกือบสามสิบปีค่ะโอ้โหโสดมาเกือบสามสิบปีคุณทิพย์อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าโสดแล้ว เออ เออสามสิบปีเขาไม่ได้เรียกว่าโสดแล้วนะเออถ้าเกิดเพิ่งโสดมาห้าปีค่ะอย่างเงี้ยก็เคยเรียกว่าโสดได้ไอ้โสดมาสามสิบปีเนี่ยกูไม่รู้ต้องใช้คำไหนนะเนี่ย อืม นะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยโสดมาสามสิบปีเนี่ย โอ้ยแล้วทำไงเอาหลังถูมุ้งลวดเอาเหรอคะหรือทำยังไง หืม นะถูมุ้งลวดสึกหมดแล้วมั้งเนี่ย ถูแต่มุ้งลวดอะโสดมาสามสิบปีแล้วโอ้ยอย่างเงี้ยอืม นะฮะ เอานะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล